ที่บริเวณสะพานยาวนาเกลือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขา pattaya พร้อมด้วย TOT AIS และบริษัทบางละมุงเคเบิลทีวีจำกัด ร่วมการจัดระเบียบสายสื่อสาร ร่วมกันจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร ตลอดแนวสะพานยาวนาเกลือ ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนบุญพึ่ง จนถึงหน้าร้านอาหารพงเพชร สืบเนื่องจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สายเคเบิลสื่อสารได้รับความเสียหาย และเกิดการชำรุดเป็นอย่างมาก ดังนั้นวันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขา pattaya จึงได้ร่วมกับหน่วยงานสายสื่อสารต่างๆ ระดมกำลังจัดระเบียบสายใหม่ทั้งหมด เบื้องต้นจะนำสายสื่อสารบริเวณนั้นพาดผ่านไปตามแนวท่อน้ำประปา บริเวณสะพานแทนการขึ้นโยงตามแนวสายไฟเก่า เพื่อเป็นการจัดระเบียบให้สวยงาม เนื่องจากสะพานยาวเป็นอีกจุดที่มีนักท่องเที่ยว นิยมมาชมบรรยากาศของทะเลนาเกลือ นอกจากนี้แล้วทางการไฟฟ้าจะได้มีการดำเนินการเปลี่ยนแนวรื้อสายไฟบริเวณดังกล่าวทั้งหมด โดยจะนำไปพาดยังเสาไฟต้นใหม่ที่มีความสูงมากกว่าเดิมแทน